รีวิวเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้แบบไร้สายค่ะ ตัวนี้เป็นของ YOUXIAN นะคะ วิธีการใช้งานมาใกล้ๆมา เราต้องกดสองครั้งนะคะ กดตรงนี้ด้วยแล้วกดตรงนี้ด้วยค่ะ ก็จะทำงาน แต่ถ้าเรากดที่ใดที่หนึ่งจะไม่ทำงานค่ะ เห็นไหม มันจะไม่ทำงาน มันเป็นแบบระบบ safety เพราะฉะนั้นมันมีความปลอดภัยสูงค่ะ กดสองที่แบบนี้ปะตัดให้ดูเลย เนี่ยเอาไว้ตัดแต่งต้นไม้ ให้เป็นรูปเป็นทรงอ่ะ สวย สามารถตัดเองได้เลย ใช้งานเองได้เลยนะ ผู้หญิงก็สามารถตัดได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ย ตัดได้สวยนะ ตัดแต่งพุ่มไม้ให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงโรงเรียนลานวัด หรือว่าร้านคาเฟ่ร้านอาหารนะคะรีสอร์ทรีสอร์ทนะคะ นี่เห็นไหม คือแป๊บเดียวหมดแล้วค่ะ ใช้เวลาตัดแป๊บเดียวเลยเนี่ย เราจะตัดแบบนี้ได้ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัดให้มันสวยๆแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ ตัดให้สวยๆแบบนี้ได้เหมือนกันเห็นไหม ใช้งานง่ายผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ค่ะ นี่เห็นไหม นี่แบบนี้เลยเห็นไหม พี่พี่กุ้งมาถ่ายใกล้ๆไม่ต้องคัดนะมาถ่ายใกล้ๆซูมมาเลยให้เห็นมันกำลังตัดขาดอ่ะ อ่ะใครอยากได้เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้แบบไร้สายตัวนี้เป็นของยี่ห้อ YOUXIAN นะคะ พิกัดตะกร้าล่างซ้ายไปกดสั่งได้เลยค่ะ